สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะถ้าว่าไปแล้วหน้าที่ที่สำคัญของคนไทยอีกอย่างหนึ่งก็คือควรจะต้องช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะวันนี้ท่านพาคุณผู้ชมมาชมนวัตกรรมกระถางเพื่อสิ่งแวดล้อมนั่นก็คือเอาขุยมะพร้าวเนี่ยนะคะมาทำเป็นกระถางซึ่งสามารถจะย่อยสลายได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นการลดขยะให้กับสังคมด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ท่านพาคุณผู้ชมมาอยู่อาจารย์สุจินต์นะคะผู้ที่สร้างสรรค์กระถางจากขุยมะพร้าวค่ะเดาเอาว่าอาจารย์คงจะมีแรงบันดาลใจจากการที่เห็นถุงพลาสติกเพาะชำมันเกลื่อนกลาดไปหมดหรือไงคะ
ใช่ครับเพราะว่ากระถางเพาะชำหรือถุงเพาะชำเมื่อใช้งานเสร็จแล้วต้องนำไปเผาทำลายนะครับเป็นสาเหตุของการเกิดคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็เกิดก๊าซมีเทนนะครับซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดภาวะโลกร้อนนะครับเราก็เลยได้สร้างกระถางจากขุยและยางมะพร้าวขึ้นนะครับซึ่งสามารถย่อยสลายเองตามธรรมชาตินะครับแล้วก็เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับวัสดุทางการเกษตรนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ นอกจากจะใช้ประโยชน์แล้วยังช่วยภาวะโลกร้อนอีกเป็นไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันค่ะ กระถางอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะก็เป็นกระถางที่ผลิตขึ้นจากใยมะพร้าวนี่แหละค่ะซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเป็นกระถางจากธรรมชาติที่สามารถใช้ทดแทนกระถางหรือว่าถุงพลาสติกได้เป็นอย่างดีทีเดียวเนื่องจากว่ามีคุณสมบัติในการดูดซึมและระบายน้ำได้ดีค่ะแถมยังไม่ดูดซับความร้อนเหมือนกับกระถางหรือถุงที่ทำจากพลาสติกทำให้ระบบรากของพืชเนี่ยเจริญเติบโตได้เร็วค่ะ
ในการทดลองนะครับเราใช้วัสดุทั้งหมด 5 ชนิดนะครับมีขุยและใยมะพร้าวนะครับมีแกลบมีขี้เลื่อยนะครับมีเศษใบไม้และวัชพืชนะครับรวมถึงขี้เถ้านะครับแต่ว่ากระถางที่ได้จากขุยและใยมะพร้าวนะครับเป็น คุณสมบัติที่เหมาะสมที่สุดนะครับ
การทำกระถางจากใยมะพร้าวก็ให้นำเอากาบมะพร้าวเนี่ยนะคะมาใส่ลงในเครื่องตีใยเพื่อที่จะแยกขุยและใยมะพร้าวออกจากกันนำขุยและใยมะพร้าวที่แยกได้มาตากแดดเพื่อลดความชื้นผสมกับกาวแป้งเปียกที่ทำจากแป้งมันสำปะหลังแล้วก็นำมาเข้าเครื่องอัดแบบไฮดรอลิกนะคะเพื่อที่จะอัดกับแม่พิมพ์โลหะจากนั้นก็นำมาวางผึ่งเอาไว้เป็นเวลาสักวันเดียวค่ะก็ให้กาวแห้งดีก็จะได้กระถางจากใยมะพร้าวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ อาจารย์ค่ะพี่ดีใจมากๆเลยที่มีกระถางของอาจารย์เนี่ยเพราะพี่เป็นคนที่รักต้นไม้ปลูกต้นไม้บ่อยมากทีนี้จริงๆแล้วกระถางแบบนี้เหมาะการใช้งาน
คือในการเหมาะใช้งานสามารถปลูกได้ก้าไม้ทุกชนิดนะครับ
กล้าไม้ทุกชนิดเลย
ครับผม
แล้วถ้าเราต้นไม้ปลูกลงไปแล้วเราฝังดินลงไป
มันสามารถย่อยสลายภายใน 7 วัน
7 วัน
ครับ
แล้วถ้าเบิดตั้งไว้สวยๆโชว์ไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้อายุการใช้งานขั้นต่ำ5 เดือนครับ
เหรอคะนอกจากนั้นลักษณะเด่นของมัน
คือการระบายความร้อนได้ดีนะครับคือถ้าเป็นลักษณะของกระถางพลาสติกมันอุ้มความร้อนนะครับ
ค่ะอันนี้มันก็จะดี
ครับผมรากเจริญเติบโตดีกว่า
แถมยังช่วยสิ่งแวดล้อม ช่วยสิ่งแวดล้อมได้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะรอการต่อยอดอยู่อยากได้ข้อมูลข่าวเข้ามาวันนี้หมดเวลาลาแค่นี้พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ